เรามาทำต่อนะครับ ในบทที่สาม เราเอาโฟลเดอร์ของเราที่เราทำค้างไว้คราวที่แล้วนะครับ ให้มาวางที่เดสก์ท็อปนะครับ โฟลเดอร์ของเรานะครับ Copy แล้วมาวางที่เดสก์ท็อปนะครับ ย้ำนะครับวางทั้งโฟลเดอร์นะครับ ถ้าเราไม่วางทั้งโฟลเดอร์ มันจะมีปัญหาในการลิงก์หาแฟลชนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ มาที่ที่สองเลยนะครับ ดับเบิลคลิกไปเลยนะครับ ครับคราวที่แล้วเราทำถึงตรงนี้นะครับ เรามีปุ่มแล้วแต่ข้างในปุ่มนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ อันดับแรกที่เราจะทำนะครับ เลื่อนมาหาปุ่มตรงนี้เลื่อนมาหาปุ่มออกจากโปรแกรมก่อนนะครับ เราจะทำปุ่มออกจากโปรแกรมก่อน ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ดับเบิลคลิกที่ map ตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดเลเวลสองนะครับ ซึ่งจะซ้อนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง สิ่งแรกที่เราต้องมาใส่นะครับ ก็คือยางลบนะครับ ลบตัวนี้ erase นะครับ ไอคอน erase เอามาใส่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลบนะครับ ครับ ยางลบเรามาใส่ก่อนนะครับ ดับเบิลคลิกที่ยางลบเลยนะครับ ครับ ดับเบิลคลิก ยางลบนี่หมายถึงว่าถ้าเราจะทำต่อไปเราต้องลบสิ่งเก่าๆออกทั้งหมดนะครับ เช่นเราจะลบพวกนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับ คลิกที่พื้น คลิกที่บทเรียน คลิกที่เรื่อง คลิกทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งแฟลช ทั้งชื่อ หมดแล้วนะครับ อันนี้เราต้องลบก่อน ถ้าไม่งั้นจะทำให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เกิดปัญหาขึ้นมาครับ ต่อไปนะครับ เราจะเอาเสียงมาใส่นะครับ เสียงมาใส่ก่อนนะครับ อันนี้เราก็จะพิมพ์เป็น sound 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 สองนะครับ sound สอง คลิกที่ไอคอนนะครับ เอาเสียงมาใส่นะครับ ข้างล่าง import เสียง ไปหา เดสก์ท็อปนะครับ โฟลเดอร์ของเรา เสียงนะครับ เอาเสียงปุ่มนะครับ button เลือกมาหนึ่งเสียงนะครับ เอาเสียงนี้ก็แล้วกัน ครับทดสอบเสียงก็ลองฟังเสียงตรงนี้นะครับเสียงอะไรนะครับ ฟังเสียงตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ พอเสียงแล้วเราเปลี่ยนที่ timing ด้วยนะครับที่ timing ให้เปลี่ยนเป็น concurrent นี่นะครับ เพราะว่าจะใช้ร่วมกับไอคอนอื่นได้ นะครับ ต่อไปนะครับเราเอา ไอคอน display มาใส่ นะครับ เราจะพิมพ์คำว่าขอบคุณนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วเราเอาภาพมาใส่ก่อนนะครับ insert image import ภาพที่เราจะใส่ตอนที่ว่าเราจะออกจากโปรแกรมนะครับมาที่ desktop โฟลเดอร์ของเรานะครับภาพประกอบ ภาพ background นะครับเอาภาพไหนก็ได้นะครับ เลือกภาพที่เราจะออกจากโปรแกรมนะครับ ผมจะเอาภาพนี้นะครับ ก็ import นะครับ ตั้งที่ layout ตั้งที่ Scarlet นะครับ นี่ก็เป็นไซส์ของเราก็คือแปดร้อย ไซส์ตรงนี้ก็หกร้อย Position นี้ก็ตั้งค่าเป็นศูนย์ครับเพื่อจะได้ให้อยู่ตรงกลางของเราพอดีนะครับโอเคนะครับ จากนั้นเราจะพิมพ์ตัวหนังสือนะครับไว้ที่นี้ว่าขอบคุณที่เข้ามาศึกษานะครับ ผมก็จะเปลี่ยน เช่นเคยนะครับก็คือเปลี่ยนฟอนต์ก่อน ก็เป็นอังสนา ยู พี ซี นะครับ ย้ำว่าเป็นอังสนา ยู พี ซี เท่านั้นนะครับ ไซส์ผมจะเอาไซส์สามสิบหก ตัวหนังสือตัวหนา ครับตัวสีน้ำเงินนะครับ คลิกแล้วก็พิมพ์เลยนะครับ นะครับขอบคุณที่ท่าน ได้เข้ามาศึกษานะครับ ครับเราก็จะใส่ transition นะครับ ก็คลิก แล้วก็คลิกเมาส์ขวานะครับ เลือก transition เลือก ว่าเราจะเอาออกลักษณะไหน apply ดูนะครับ ก็โอเคนะครับ หลังจากได้แล้วเราก็จะเอาตัวเวทมาใส่นะให้มีเวลาว่าอยู่ประมาณสัก รู้สึกจะหลงโปรแกรมไปแล้ว นะครับ คลิกก่อนนะครับ ตรงนี้ เราก็จะเอา wait มาใส่นะครับ wait มาใส่นะครับ ตัว wait มาใส่นี้เราไม่ต้องการให้โชว์ button เราต้องการใช้เมาส์คลิกหรือว่าคลิกใดๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าไม่มีการคลิกเมาส์หรือว่าคลิกคีย์บอร์ดใดๆ เราก็จะให้มันอยู่ประมาณสัก สามวินาทีนะครับสามวินาทีก็พิมพ์สามไปนะครับครับ จากนั้นพอสามวินาทีแล้วก็ให้ไปไอคอนต่อไปก็คือมาตรงนี้ เราจะเอา calculation มาใส่ครับ อันนี้ออกนะครับ ดับเบิลคลิกเลยนะครับ กลาง calculation ครับ อันนี้จะเป็นเป็นแผ่นคำสั่ง จากนั้นเราจะมาที่ฟังก์ชันนะครับ คลิกที่ปุ่มฟังก์ชันนะครับ ก็จะเกิด Docker อยู่ด้านข้างนะครับ เลื่อนไปหาคำว่า quick นะครับ Q U I T นะครับ ตรงนี้นะครับ Q U I T นะครับ ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ก็จะปรากฏคำสั่งอยู่ที่แผ่นฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ปิดเลยนะครับ Yes นะครับ โอเคเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ โอเคไปเลยครับ อันนี้เราก็จะได้ปุ่มออกที่สมบูรณ์แบบ ลองดูนะครับ ลอง restart ดูคลิกปุ่มออกนะครับ ลองคลิกดูครับ นะครับ ออกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ออกไปแล้ว ออกจากโปรแกรมนะครับ อันนี้ ลอง start restart ดูใหม่ก็ได้นะครับ ปุ่มออกจากโปรแกรมของเราทำงานแล้วนะครับ ครับ นี่คือการทำปุ่มออกจากโปรแกรมนะครับ เราก็จะทำการ save save as นะครับ อ่า ก็จะเป็น เปลี่ยนเป็นที่สามนะครับ สาม นี่ก็จะเป็นอันที่สามนะครับ ทำการเซฟไปนะครับ ครับ อันนี้เป็นบทที่สามนะครับ เราก็จะทำการปิด แล้วก็ทำการ Copy ไฟล์อันที่สามของเรานี่นะครับ Copy ไปไว้ในโฟลเดอร์ของเรานะครับ โฟลเดอร์ของเราครับ นี่ก็ได้บทที่สามแล้วนะครับ